สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานกะเพราหมูกรอบด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นกะเพราที่ทำเองนะ แล้วก็ปลูกเองด้วย นี่วันนี้ใส่เป็นกะเพราพริกแห้งนะคะ อร่อยมาก ทำกินเองอยู่บ้านนะ มากินด้วยกันเลยนะ อืมหมูกรอบอันนี้ก็จะซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเม็กซิกันนะคะ ก็รสชาติเหมือนหมูกรอบที่ประเทศไทยเลยค่ะ น่าจะทำคล้ายๆกันนะ ก็ใบกะเพราก็เป็นกะเพราไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ใส่ได้ไม่เยอะนะ มีนิดเดียว เพราะว่าแบบที่นี่อากาศเริ่มหนาวแล้ว ที่บ้านที่อยู่นี่ก็ประมาณ สิบห้า องศาแล้วนะคะ เย็นๆแล้ว ใบกะเพราก็ไม่ค่อยออกแล้วช่วงนี้ อืมมีไข่ดาวด้วยนะ นี้ น่าจะกินไม่หมดนะคะ เพราะว่า ใส่ข้าวเยอะมากเลย เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปก็ พูดคุยทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบเมนทุกคนเลยนะคะ